เอามาชิมกันดูบาดเนี่ย เราโคเทียดด้วย โอ้มันเห็นแห้งโพด
น้ำเป็นที่
นัวขนาด
เกม โอ้ติดน้ำปลาเต้กันเนาะ
พอดีป่ะ
โอ้ โอ้
เอาเอาทีมยัง
เค็มแล้ว ติดน้ำปลาเมื่อไหร่กันจิ้มเนาะ
ผมเอ้ย
น้ำน้ำ
พ่อเมียเอ้ย โอ้พี่น้องเลย โอ้
ครับ แซ่บไปโรงพยาบาล
หากินใส่ไปเลยเนาะ
คนรวยคนรวยไม่ได้กินนั่นไป มันเขาไม่กินกัน
นี่หรอก เขามากินกันแบบนี้
อืมเขาไม่กินแบบนี้
มันไม่มีวะ
อืม
จัง
มาเด้อกินข้าว สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไป สู่มุมสุดแจงโลกเด้อ สายป่าchannelครับ พอกันอีกแล้วห้องมื้อนี้ ออกล่าเด้อพี่น้องเด้อ กับทีมงาน เออ ใส่ดางครับ เออหมานบ่หมานมาลุ้นกันเด้อ ครับพี่น้องเอ้ย เซียนครับเซียน
เป็นนะครับเส้นนี้ครับ
เซียนบีดครับ
แต่เส้นนี่สองเส้นฮะ
สองหา
ปลาหน่อยครับ ปลาใหญ่ ปลาหน่อย
กินข้าวปลาเด้อพี่น้องเด้อ จักสิหมานบ่หมาน มาลุ้นกันครับ ผักกะงามงามบนผักเกษตร บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันสิหมานว่าหมานเฮา เรียบร้อยได้การแล้วพี่น้องเอ้ย จบแล้ว มาลุ้นกันสิหมานว่าหมานพี่น้องเอ้ย คุณล่ะจักสองชั่วโมงสามชั่วโมงค่อยมายามเฮา ตึงๆเลย
อ้อมบาด แล้วมาลุ้นกันบัดนี้
ทำการยามดางพี่น้องเอ้ย เอาเอาทุกต้นเอาทุกวิถีทางวะมื้อนี้ สิได้กินวะ ดึงดังวะ กบเอาเด้คันแม่นถือกบวะ
เออ เอาละ
<laughs> ถือกบไฟเจ้ เอี่ยง
พ่อกับหมู
เอาได้การแล้วพี่น้องเอ้ยเก่งไงเก่งไง
ปวดปวด ปวด
อู้ ปวดไหม
ปวด
เอาเป็นรูปปวด ยามดังเลยว่าปวดป่า <laughs> ย่านบาปเอา ปวดไหนมันเนี่ย
เออเนี่ย
อืมเข็งทองจ้าเข็งทอง
อือใหญ่ประมาณ
จับถึงตัวเดียวกัน
เออตัวใหญ่เลยวะโอ้ยจะไปสีกไหมล่ะ
อืม หาเส้นก็ได้แปดเส้นเลย
โอ้ โอ้ใครแถวะอ๋อ
อืม
โอ้เก่งตายด้วยยังนี่
ขาดมั้ย
เอาบาทนะ โอ้อีกตัวหนึ่ง หวดหวดหวด
คืออะไรนะ โอ้มันแข็งไงครับน้อง
เออไงดี
กินไงโอ้งามว่ะ
เดี๋ยวหุ่นอยู่
ไปอย่างเดียว
ไงก็ด่าง
มันทำมาท่านตายป่ะ
บ่ มันใจบ่ออก
ใต้น้ำ
โอ้ยไปหอดไปอีกอยู่ตายอยู่
เดี๋ยวหลายตัวโยหันวางกัน เอา โอ้งามเดี๋ยวมาเก่งอยู่นี่นะ สามตัวโล
อืม
บ่ตีหัวออกเลยนะ
อืม
พันอุ่มอุ่มไปเนาะพันจนตายเลย
อืม
อีพ่อเมียเอ้ย
โอ้ต้องหัวมัน
ดอกยากครับน้องปลา
เอา
โอ้
เอาเรียบร้อยเฮา
อ๋อไข่คือมันปัญหาที่ มันถือว่าคือปลา นั่งไหนเนี่ย
นี่เกลือป่ะเนี่ย
ใส่ตัว
ปลาไม่ใช่ป่ะ
เอานี่หอดปลา
วิทย์เอา
ถึงเวลาแล้วครับ ทำอาหาร เมียผมคงเพิ่มอย่างดีวะ เดี๋ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เขียงหน่อย อีปอเมียเอ้ยเสียบเดี๋ยวบาทเนี่ย เอาบาทนี่พี่น้องเลย ดำเลยทีเดียวเลยอย่าไปลีลามัน
ที่ดินนี้
ง่ายๆสไตล์สายฟ้าครับ ข้าวเดียวก็ได้กิน
ว่าเป็นคลิปปลา
ว่าเสียจะไปโรงพยาบาลเด้อ พ่อเมียเอ้ยตบปลาเข็งไง ขังไว้นี่ก้อนบาทเนี่ย
ออกออกออก
หิวเข่าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เป่าแล้ว เบิ่งเนี่ยนางเป่ารถ
ไปสิได้การแล้วเด้อ
ใหม่ดีดีว่ะ
บอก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 
ไม่
เอาในการแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ผักอีตูลงไป ตูไทยเลยบุ๊บนี่ ต้องแบบปุ๊บนี่ ผักบุ้งผักบุ้ง
งานเทสกดปื้นลง
<laughs> ผักขั้นจวงพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป ใส่ลงไปเต็มหม้อนี่ละ ขังไว้นี่ก้อนบาท เจอน้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามาจิ้มกันดูบาทเนี่ย เราโคเทียดด้วย รู้มันเห็นแห้งโคตร
ไม่จี
นัวขนาด
เกม โอ้ตีลำปาเต้กันเนาะ
พอดีป่ะ
โอ้ โอ้
เอาเอาทีมยัง
เกมแล้ว ตีลำปาว่าไงกันจิ้มเนาะ
เอาอีฟอเมียเอ้ย ได้การแล้วได้การแล้ว
ได้ปลาปะเนี่ย
ปลาอยู่ทั้งใต้ปลาลุยสวนเนาะ
โอ้ยตังน้ำมาตีลำปาลงกันจิ้มเนาะ น้ำที่ดำหมดแล้ว แล้วแล้ว
น้ำน้ำ
อีฟอเมียเอ้ย
กูเลย
โอ
โอ้
้
ขาด ปลาไหมตักกันไหมแต่พี่
ใจล่ะ
เพียแต่พี่เพียเพีย อ่อนเนาะ ลงหมอท่าน
อีผัวเมียเอ้ย ตกปลาเฮา เรียบต่ำหงเด้อพี่น้อง กินแบบนี้เลย โอ
แม่น้แต่ปลาเข็งไงปลาเข็งไงวะ
บ่
ปลาคอปลาคอแย่นี่ละ
แล้ววะ
ว่าเขาคนดี
เสียบโคเด้อเสียบโค แม่หัวหันตาย
เอาละ
ตาย
เอาแล้ว
ไปเห็นมือรุ่นเนี้ย น้ำปลาแดกตาสายปลาครับเสียบเลี้ยสาก เอ้ลงไป
เข้มต่อเข้มมาเนี่ย
เนี่ยมึง
นี่ละพอดี
งัวบาทเนี่ย อ๋อ
ทำไม
หูเฮิม
กับพี่ไหม
หอมต้มปลา น้ำปลาแดกบ่ต้องอยู่บ่เหรอ ปลาแดกมันเสียป่ะ
บัว เอาปลาแดกอยู่ใส่เสียปิดเลย ที่มึงดู
สมวะ
ใส่บักนาวอีกหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง ใส่ผงชูรสอีกหน่อยหนึ่ง
ยางมานี่เนี่ยถามมันว่าใส่พริกเด็ด นี่หมูให้
เกลือพอ ผงชูรสไม่ต้อง โอ้ยปอแม่เลยแซ่บ ลงเลย เดี๋ยวลีล่ามั้ง อืม อืม ปอแม่เอ้ย เรียบร้อยครับได้การแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
ฟังแต่เสียงโคกรถ
อืมไม่กินหอยบานเนี่ย นี่โอ้เขาล้างจีนเด้อเนาะ
อ๋อตบข้าว
เรียบร้อย
หวานอู้
เอามา ฮะ
มาเด้อบัดพี่น้องเลย
หอยไง
โอ้
ไทยหอย
อ่า หอยหอย บ้าตุ่มปลาไหมครับ ทำยังไงเลยครับ อีปอมเนี่ยเอ้ยบ่เสียไปโรงพยาบาลเนี่ย โอ้คำนี่ไหม โอ้คักอยู่ต้มปลา
ไม่กินหมกหอยอ่ะ
อ๋อ คักคักคัก
เออ
มาเด้อพี่น้องไอ้กินเขาเด้อ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าปะนะ
อืม
เป็นไงเป็นไง
เลย อืม
ครับ
บ่แซ่บไปโรงพยาบาล
หากินไสบ่ได้เนาะ
คนรวยคนรวยบ่ได้กินนั่นไป มันเขาบ่กินกัน
นี่เนาะ เขามากินกันแบบนี้
อืมเขาไม่กินแบบนี้ อืม
มันมีบ่
อืมจัง
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ผมคนเน่ไปเก่งนี่ไหม
เนี่ยเลย
อืม
อืม ที่เอาบานเนี่ย มาทอนั้น ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ จบภารกิจแล้วล่ะ ฝากซับตะไคร้ไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้วนดีป่ะ แม่อ้วนแล้ว
เนี่ยตัวเนี่ยตัวแม่
แม่บ่ได้ป่ะ แม่ขาว